ขอเวลาท่านแขกผู้มีเกียรติสักครู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทางโน้นขยับมาด้านหน้าเลยครับทางนี้ขยับมาใกล้ๆเวทีหน่อยครับ เนื่องในวันนี้เป็นเรื่องดีหลายๆอย่าง ทั้งเป็นวันคล้ายวันเกิดของผม และเป็นวันที่ได้พบเจอกับเพื่อนๆและคู่ค้าที่ไม่เจอกันนานแสนนาน และอีกอย่างที่สำคัญสำหรับชีวิตผม คุณนีนี่ครับ เชิญขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
ค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ มีอะไรเหรอครับ
ค่ะ นี่นี่โอเคค่ะ
BUGABOOINTER